แฮ่แฮ่สวัสดีทุกคนมื้อนี้เดี๋ยวสิพาชมบรรยากาศการซ้อมเต้นเนาะอ่าทีมงานของแม่ใหญ่ผึ้งน้อยอีจิสินเนาะแต่ว่ามื้อนี้สิแบบเป็นเป็นซ้อมข้างนอกนะเพราะว่าข้างในรู้สึกแบบพื้นที่มันเริ่มน้อยแล้วมีโซฟาเข้ามาเพิ่มวันนี้พี่ผึ้งก็ไปอ่าไลฟ์สดอ่าไลฟ์สดอ่าแม่นก็ว่าของของเพจของอำเภอจ้ะไปแบบซอยเข้าเจ้านะไปแบบไลฟ์สดช่วยเหลือผู้ป่วยนะแบบอืมมาไล่ต่างๆกับที่ซอยเหลือพวกติดโควิดเนาะอยู่ตัวอำเภอพู้นแหละส่วนพวกข้อยก็สิซ้อมท่าเนาะซ้อมรอเจ๊ผึ้งนะคะอุ๊ยเจ๊ผึ้งเพิ่นว่าซ้อมรอลุงผึ้งบ่แม่นซ้อมรอพี่ผึ้งนะครับผมแล้วสิเบิ่งบรรยากาศการซ้อมเต้นเนาะมื้อนี้โอ้ยข้อยหน้าบวมไปละพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศการซ้อมเต้นกันเลยนะครับเนาะ
เอาข่อยเขาอีกตีบัดนี้
โดย
เฮ็ดไปทั่วเนาะเจอาเนาะ
กูวินเอาเฟสชิวนี่แหละสู
ขออนุญาตส่งเพลงช้าก็แล้วกันนะคะช่วงนี้สร้อยทองเส้นนี้เก็บเงินสามปีจึงได้ซื้อมาเก็บไว้เพื่อเป็นของมันผู้สาวพอวันสัญญาลางานกลับมาบ้านเอาน้ำตาพังยาวหูข่าวว่าน้องแต่งงานหัวใจสถานอายมาบ่ทันใจเจ้าสัญญาเขาจบตอนน้องเขาพาขวัญอายกลืนน้ำตาเข้ามาเป็นแขกช่วยงานสร้อยที่เตรียมมันหอบมาเป็นของขวัญแทนใจหากบอกลาใส่เก็บไว้ให้ลูกเด้อลาบัดเขาใหญ่มาบอกว่าคุณลุงมอบให้โอ้ยอายเสียหักแล้วอย่าให้เสียความตั้งใจยิ้มรับของขวัญคนพายก่อนลาใจไปชั่วชีวิ สร้อยทองเส้นนี้ บ่มีสิทธิ์เป็นของมานโอ้ยค่อยมานให้มือนี่มอบเป็นของขวัญช่วยงานแล้วไอ้สินี้ กระเป๋าหนึ่งใบ กลับไปสู่งานอีกทีโอ้ยจากบ้านวันนี้ อายบ่มี น้องยืนเออส่งทางอุ้ยขอบคุณมาเลยน้ำใจจากพี่ชายด้วยนะคะ ขอบคุณมาเลยจากเฮียด้วยนะคะให้มาหนึ่งพันเสียอีกเป็นหมื่นพลคอยบันเนี่ย เอ้ยตื่นเต้นเด้ สร้อยทองเส้นนี้ บ่มีสิทธิ์เป็นของมันมอบเป็นของขวัญ ช่วยงานแล้วไอ้สินี้ กระเป๋าหนึ่งใบ กลับไปสู่งานอีกที จากบ้านวันนี้อายบ่มี น้องยืนส่งทาง พ่อได้สื่อสิ้นปันอาจารย์นักดนตรีกินอยู่ต้นหลังเมื่อแรกก็ได้ สวยๆจากบ้านเลยค่ะ ถ้าเพลงนี้มาโดนแห้งแล้วได้อพี่น้องเด้อ เย้ เฮ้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  ละเขียวเอ้ยผู้สะอ่อนเสียงเจ้าของ ล่องไหลใครหำจนสวด ไป ใส่นอนอลา ให้คืนมาสาพีเออว่า โอเขียวจ้าเขียวจ้า ขึ้นมาบักอายพี่ชายอ่อน วอนวอนหา นานวลนวลเออ คนงามเออเออ เยอะ สู้เขาล่ะสู้เขา ไม่หวั่นแม้วันมามากนะฮะวันนี้ โอ้แดนเซอร์ผัวเมียกับมามือนี่ ยอกแยนยอก จากไปเมื่อเดือนกุมภาเขียวจากบ้านนาอำลาบ้านทง ลาลับบ่เห็นกลับน้ออนงหลอกให้ไอ้งงมารอท่าจนจอยบอกไอ้คอยตั้งแต่เดือนห้าให้พี่คอยท่าสถานีรถไฟ มิดจอยเลยบ่เห็นหอดไงพี่ยืนห้องไห้คืนมาซาเขียวเออเออเอย โอ้ยนอนไห้นอนไห้ไอออดออดเสียงบอดมาหาเป็นเวลาและเดือดละลวงมาเลยมือคือแฟนขายได้หนีหน้านี่ให้คือแฟนขายได้หนีหน้านี่ให้แต่นี้ไกลจากบ้านอ้อยนานมือบ่เมื่อให้เอื้อเฟื่อคิดว่าสงสารควายบ้านเธอกลับส่งมาทางพี่โตผมนี่มาเต็มที่หมดทาโตผมนี่มาเต็มที่หมดทากันจะบอกขึ้นมาอย่าตะมุดมันมอยอ้อยตายดิบบ่เหลือเห็นตาหน้าคิดว่าสงสารควายบ้านเธอกลับส่งขึ้นมาบ้านนั่นเลยมือแต่เธอนี่ไปเที่ยวนั่นเลยมือแต่เธอนี่ไปเที่ยวซื้อบ้านน้องเขียวน้ำสกุลปือปือกระเด็นมือบ่ปานออกจากบ้านใส่กระโปรงสีแดงยังบ่กิ้งสะสมสอยซ่อมเอาไว้ใบสีนาพุตาพิษข้างหนึ่งใบสีนาพุตาพิษข้างหนึ่งใบหูสีตึงๆเอกลักษณ์เอาไว้คงจำได้ง่ายดีพอได้เขียวเกิดมาในศาสตร์นี้สนี่สิบอยู่มาดุนสิขอลามาคุดไปอยู่บนเมืองฟ้า กลับมาสะดือเขียวเดือพี่ต้องการถือให้คืนมาหาปี อัถึงเขียวนามสกุลปื้อปื้อสีดำคือมือยังรักซึ้งตรึงใจ ไผว่าน้องขี้หายสำหรับอายบอกเคยนายตัวเธอ รักเดียวมีเพียงเขียวเท่านั้นเด้อเกินหาจนเสียงเหลือละน้องได้ยินเรือบอก
เฮ็ดข้างๆเอา
นี่เนมให้เบิ่งหยัง มืดคักเห็นแต่ขี้โพไม่เห็นบอล
มาเบิ่งฝั่งแม่ครัวพี่น้อง แม่ครัว
แนะนำ ทำเมนูอะไรคะ
แม่ครัวหัวป่า เฮ็ด เฮ็ดกับข้าวให้
ผัดหมู
พี่สาวเนาะ แล้วก็เพื่อนเพื่อน อุ๊ย หมูหยังนี่
หมูกระดูก
หมูกระดูกเหรอ ทอดหมูเนาะ
กระดูกซี่โครงหมู
เอ้า แกงหน่อไม้จ้ะพี่น้อง แกงหน่อไม้แซ่บแรงพี่น้อง ปลาแดกตวงนี่คือแซ่บแรงพี่น้อง โอ้ย ตายตายตาย ต้องอุ่นกินอีกจักหน่อยจั่งมาอุ่นกิน พู้นเวทีอยู่ฝั่งพู้นพี่น้อง เวทีอยู่ฝั่งพู้น อืม มันยังมืดอยู่มื้อนี้
วิธีแบบอีจิ
เวทีแบบอีจีอีจีเนาะ แบบบ่มีบันได <laughs>
สองคือ
เวทีบอมันไดขึ้นมาพี่น้อง ก็เลยยังบ่ทันไปซ้อมเทิงเวที จะให้กระโดดขึ้นก็กระโดดบ่ได้เด้อ มันอยากสูงแหน่ ป๊าด รอกินข้าวก่อนพี่น้องหิว
ทอดไข่ด้วยไหม
ได้นะ ทอดไข่ได้อยู่
ทอดหมูก่อน
แม่ครัวพี่น้อง
แต่น้ำมันหลายหมูจะสู้เปลือง
ฟีลหมูกรอบเลยเดะนี่ ลงกระทะแล้วพี่น้อง โอ้ เป็นตาดีดใส่ตาแท้
บอเลยเนาะอันนี้อันนี้ไม่แน่อยู่ หมูใครก็ไม่รู้แต่ว่าเราลักขโมยแล้ว
แม่น อย่าบอกอย่าเพิ่งเด้อทุกคน
ขอหมูแล้ว
เป็นเมนูง่ายง่ายง่ายเวอร์
อืม
หมูคลุกกระเทียม
หมูทอดน้ำปลา
ถิ้มไว้จักหน่อยพี่น้องให้มันสุก
ไปล้างถ้วยต้องถ้วยเก่าจัง
ใช่แล้วล้างแล้วอีปอกของเรานะ หอมพี่น้อง หอมหอมพี่น้อง
ไม่เท่าไหร่
หมูกำลังได้ที่แล้วนี่ โอ้ กลิ่นหอมเวอร์ หิวยามดึกอีกแล้วบัดนี้ โอ้ น่ารักเวอร์
ที่ถ่ายอีกลูก
เหมือนแข้วมันเลยว่ะ แข้วเหรอ
บอกระดูกกระดูกซี่โครง
เหรอ ถ้าเป็นแข้วฉันหลอนเลย น้องสาวว่าชวนกินจุตับพี่น้อง แต่ข้อยกินจุตับบ่เป็น ข้อยกิน
ว่าจังไหน
ข้อยกินเนื้อดิบบ่เป็นแหม
ต้องดูสิเห็นจังไหนดี
มันแซ่บบ่ป๊อก
กระแสอยู่เขาเจียวมันจังไหน
แต่สิลองเบิ่งซะ ไอ้เจนนี่เลากินเป็นตาแซ่บตาแซ่บ คันซั้น
ถ้าได้ซื้อผงชูรสมาอยู่บ่มั้ง
คันซั้นกินแล้วฉันสิคือปอบเลย
เฮ้ยถ้าได้ซื้อผงชูรสมาอยู่บ่มั้ง
ซื้อมาอยู่
ใช่ปะ
หว่างวันนี้ผงชูรสเบิดพี่น้อง ไปขอผงชูรสกับพ่อใหญ่หนอม
เฮ้ยที่สอง
เลาเอาน้ำตาลให้ เลาเมา
ขอโทษดีกันเลย
มาจ้ะพี่น้องกินข้าว ระหว่างซ้อม ทอดหมูบางอย่างนี่เนาะ แล้วก็แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่หยังเนี่ย ผักหยังเนี่ย
อิ่มก็ได้จังเหล่าพี่น้อง
แล้วก็แกงเห็ดมาเด้อ โอ้ย ทอดไข่พี่น้อง ทอดไข่ใส่กระเทียมกระจายนี่ล่ะ ข้าวเหนียวสิเบิดล่ะ ความแซ่บความนัว
คนหิวหลาย
ขอชิมเบิ่งดูแกงเห็ดแม่ใหญ่พืชนี่ อื้อหือ แกงเห็ดแซ่บๆ
อาจจะบ่แนมกล่องให้เด้อเพราะว่า เสือตานิดหน่อย
เขาจะซ้อมกัน เงียบปอนถือเลขอีกแล้ว ถือคู่เมื่อ
เศร้าหมาน
มาหน่อยการฆาตกรรม สงสัยยังไม่ได้กินข้าวซุปมาม่ากระ
กินดีๆเขาจะว่าเบิด
เขามีข้าวเจ้าอยู่เด้ อืม
ดูดิสายหิวก็ใส่กระบะหลว
อืม ปลาถือยังเว้ย ให้มาหอมหมู
ถ้าเขาหุงก่อน ไม่กินหรอกสู เป็นการกินข้าวที่แบบหิวโหยหิวโหยเว้ย
ก็มันแซ่บเนาะ แล้วเขาหิวข้าวว่าเขาเลยแซ่บ
ครับพี่ อืม
จอหมูแอบเข้มนะ
เข้มอยู่ ไม่นะ
อืม
ให้แต่ขวบหกอะไรนะ
หิวป่ะเนี่ย
กินกับกินกับเขาวอีหยังกับแซ่บอืม
ยามมันหิวไม่กินก็แซ่บแหม แขนเสื้อก็สิคุเอาอันนี้พร้อม ยังบ่มีหัว เลยขี่พาขี่ไปขี่มาเห็นเด้อ
หมูแบบเข้มเลยใจเบิด
เข้มเกินเบอร์
อืม
ขนาดใส่กับข้าวเลยนี่ยังเข้ม เบิดแล้วพี่น้อง ล้างมือก่อน ฮายพี่น้อง เอ่อ บรรยากาศซ้อมก็แล้วเนาะกินข้าวอิ่มแล้ว แต่ว่ามื้ออื่นมีเซอร์ไพรส์เด้อว่า ถามว่ามีเซอร์ไพรส์หยังแต่ว่าพี่น้องอาจสิรู้แล้วเดะถ้าเกิดว่าเป็นหมู่ในเฟซแม่ใหญ่กิ๊บแม่ใหญ่ปอแม่ใหญ่ยีนเนาะ เขาเจ้าลง story หั้นนะอ้าวเดี๋ยวแค่นี้ล่ะพี่น้องซ้อมเต้นมืดๆนะเพราะว่า มันมันค่ำบ่อยากถ่ายหลายแหมเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ถ่ายพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวสิถ่ายตอนกลางวันแล้วก็ อัปลงตั้งแต่หัวค่ำแล้วกันเนาะเพราะตอนนี้มันก็ดึกแล้วไงเพราะว่าสิ อาจสิเช้าแล้ว เป็นน้ำลายฟงยายเผิงยังบ่มาอยู่จ้ะร้องเพลง อืมตอนนี้ก็ฟ้าวเรือนแล้วเขาเจ้าท่าก่อนเนาะถ้าเพิ่นมาเดี๋ยวจักหน่อยพู้นแหละพี่น้องเพิ่นสิมา ข้อยก็สิไปแล้วพี่น้องยังบ่ได้อาบน้ำเลยแหมเดี๋ยวไปพ้อกันเด้อมีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แน่นอนว่า จะยังไงนะครับบ๊ายบาย